หอกวิญญาณวัสเคียส นี่ดูด้วยดูความเท่เออเรียบร้อย ว่าไง ไป The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในยุคโยไม่ใช่ยูกิโอเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเอาตัวนี้เลย LR ตัวล่าสัตว์จากทางเจ็ดบาทนะกับราชาภูตก๊อกซีเนียนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางตัวเจ็ดบาปเนี่ยเขาทำไมถึงอัพ LR เป็นก๊อกซีเนียแต่ต้องบอกเลยว่าก๊อกซีเนียเนี่ยเป็นสาย sup คือเป็น LR สาย sup สายภูตเนี่ยที่ค่อนข้างดีต้องเล่นสายภูตนะดีมากนะถ้าไปเล่นกับทีมภูตเนี่ยคือดีแบบดีจัดอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งแต่มันอัพ LR เนี่ยมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะไปดู skill กับ passive กันก่อนแน่เป็นไงปีกสวยไหมผมชอบตัวนี้เพราะปีกนี่แหละคือปีกก๊อกซีเนียสวยมากนะครับแล้วก็แบบ งานดีนะ art ดีมากนะครับแต่ก๊อกซีเนียเป็นผู้ชายนะใครที่ไม่เคยดูเจ็ดบาปแล้วบอกเอ้ยนี่มันผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> เป็นผู้ชายนะ นี่เลยก๊อกซีเนียกว่าจะหาเจอ <laughs> โอ้โหไปซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยก๊อกซีเนียแห่งความสงบนะตัวของก๊อกซีเนียเนี่ยเป็นตัวสาย sup เป็นสาย sup แบบกึ่งกึ่ง damage แต่ผมว่าน่าจะ sup มากกว่าแล้วก็เน้นการเล่น debuff เลือดไหลด้วยนะครับ skill ของก๊อกซีเนียเนี่ยก็จะเน้นไปที่ debuff นะมีการติดเลือดไหลด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม critical สามเท่าด้วยอันนี้น่าจะเพิ่มมาจากเอฟเฟกต์ LR นะไอเพิ่มอัตรา critical สามเท่าเนี่ยเพราะแต่ก่อนรู้สึกจะมีแค่เลือดไหลสอง turn เป็นการตีเดี่ยวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีซับบันขึ้นมาก็คือทำให้ตัวของก๊อกเนี่ยมี damage ขึ้นมานิดนึงส่วน skill สอง skill สองเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ skill โจมตีใบแต่ว่าพอเป็น LR เนี่ยมันจะใบ skill buff ไม่ได้ด้วยเลยนะครับก็คืออีกฝ่ายห้ามใช้ skill สีฟ้ากับ skill รูปดาบสีแดงอีกฝ่ายก็จะโดนใบไปด้วย
Okay.
นะส่วน ulti เนี่ยมันก็จะมีการลด stack อีกฝ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn อันนี้คือเป็นเอฟเฟกต์ที่อัพมาจาก LR นะครับแต่ก่อนรู้สึกจะไม่มีนะแต่ว่า passive นี่แหละ passive ของก๊อกซีเนียเนี่ยอัพค่อนข้างดีเป็น passive ราชา ก็คือจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันให้กับพวกพ้องเลยในทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อใครที่เหลือรอดอยู่บนสนามหนึ่งคนนะแต่ว่าถ้าใครตายเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากเพิ่มป้องกันเป็นเพิ่มโจมตีหนึ่ง buff ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่ตายหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะลดอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออีกฝ่ายที่ติดเลือดไหลนะก็คือทีมภูตอย่างที่บอกไปจะเน้นการ debuff นะครับเลือดไหลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่ทีมภูตก็อย่างจะชอบ นี่แหละคือก๊อกซีเนียนะครับส่วนของที่ใส่เนี่ยผมก็จะใส่เป็นเลือดนั่นแหละนะเพราะว่าตัวมันไม่ใช่สาย damage หลักไงก็ใส่เป็นของยื้ออย่างเลือดแล้วกัน ถ้าถามโดยรวมก่อนที่เราจะไปเล่นเลยนะถ้าดูจากเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งเลยคือต้องเล่นกับเผ่าภูตผมว่าเล่นกับเผ่าภูตเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแต่ passive ของก๊อกซีเนียที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันเล่นกับทีมไหนก็ได้แหละขอแค่มีเลือดไหลมันจะดีมากแต่ผมแนะนำให้เล่นกับเผ่าภูตจะดีกว่าแล้วก็ถ้าเทียบกับ แอล อาร์ ตัวอื่นเนี่ยผมมองว่าก๊อกซีเนียเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ถ้าดูจาก skill นะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับมาร์กาเร็ต แอล อาร์ ป๋า แอล อาร์ หรือว่าจะเป็นอลิซาเบธ แอล อาร์ หรือไม่ก็เป็นดัตลอสเวน แอล อาร์ ถ้าเทียบกันกับพวกนั้นเนี่ยผมว่าก๊อกซีเนียก็ยังเฉยๆนะอ่ายังเฉยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอาก๊อกซีเนียแห่งความสงบเนี่ยไปเล่นใน PVP กับ Full Fairy เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเออลืมให้ดูบัญญัตินะบัญญัติก็ใครใช้ skill สองครั้งขึ้นไปสองใบขึ้นไปในหนึ่ง turn เนี่ยก็จะมีการลด stack โจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าเราจะโดนด้วยแต่ว่าทีมภูตมาเน้น skill หนึ่งใบอยู่แล้วนะครับแต่ละตัวนะไปไปดูกันฮะ นี่เลยนะครับทีมภูตที่เราจะไปเล่นในวันนี้เนี่ยก็เป็นทีมของคิงเขียวนั่นแหละคิงเขียวที่ผมเคยไปเล่นในอีเวนต์ในคลิปก่อนๆน่ะที่โคตรจะเบิ่มอ่ะ <laughs> skill โคตรจะเบิ่มอ่ะ skill อะไรนะ skill สองเนี่ยที่เป็นการล้มทับโคตรจะแรงสามเท่าต่อ debuff เนี่ย <laughs> แรงแบบแรงจัดอ่ะรวมถึงเอเลนเขียวตัวนี้ด้วยนะครับเอเลนเขียวเนี่ยก็จะมีการเปิด buff นะ Flower Beast นะเพิ่มความสามารถด้านโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ที่ขั้นแรกนะ แล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการตีไปแล้วก็จุดอ่อนสามเท่าต่อเอฟเฟกต์ debuff ด้วยนะครับถ้าอีกฝ่ายมี debuff ก็จะโดนแรงขึ้น เราจะใช้ก๊อกซีเนียเนี่ยเปิดไปก่อนแน่นอนอยู่แล้วอยากจะโฟกัสตัวไหนเปิดไปก่อนเลยหรือว่าตีหมู่ก็ได้แต่จริงๆแล้วแนะนำให้ตีเดี่ยวไปก่อนดีกว่าก็ค่อยๆตีไปทีละตัวผมว่าน่าจะแหลมเพราะว่ามีเลือดไหลไงพอมีเลือดไหลเนี่ยไอ้คิงตัวนี้มันจะตีแรงมากนะครับแล้วก็ตัว sup เป็นเฮลบรัมเขียวเฮลบรัมเขียวเนี่ยจะมีของเทพนี่เลยเป็นของเทพนะครับ stack เผ่าภูต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าก็แค่นั้นแหละนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะรอดหรือเปล่าไปดูกันฮะมาครับผมกับตาที่หนึ่งในวันนี้นะครับกับทีมของเผ่า Fairy นะเผ่าภูตนะก็มาดูกันว่าเราจะสู้กับพวกเมลิโอดุสได้หรือเปล่านะครับที่มันเบิ่มเบิ่มคือลือเนี่ยก็เจอกับทีม แอล อาร์ เลยนะ แอล อาร์ ป่าแล้วก็จะมีเมลิโอดัสด้วยนะซึ่งประเดิมเลยตอนแรกเลยเนี่ยผมว่าผมจะโฟกัสไปที่เมลิโอดัสก่อนละกันนะเพราะว่ามันตัวเบิ่มตัวคือลือน่ะแล้วก็ตีไปนะผมแล้วก็จะ ใช้ตัวของเอเลนเนี่ยตีไปหรือก๊อกซีเนียเอาก๊อกซีเนียดีกว่านะครับตีไปอีกรอบหนึ่งไหมไม่เอาอะถ้าตีไปอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ไง <laughs> ไปคิงปิ้วปิ้วก็เถาวันกระซวกไปก่อนหนึ่งทีแบบไม่แรงมากแต่ว่าลาวันวาเลนไทน์นี่ก็โป้งโอ้หายไปเลยหายไปถ้าไม่ตายนี่คือโดนต่อเลือดด้วยนะตาต่อไปแล้วก็เออโดน debuff ก็แรงแต่ว่ามันก็ไม่ขี้ไงโอ้การ์ดคือการ์ดโจมตีหมู่คิงไม่ออกด้วยแต่ว่าก๊อกซีเนียมันมี debuff อะเนาะแต่จริงๆแล้วเอเลนก็แปะ debuff ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะแล้วก็ทีมเราถึกด้วยทีมเราถึกด้วยเป็นไงทีมถึกมะทีมถึกจัดเป็นไงทีมถึกปะทีมถึกจัดตีไม่เข้านะโคตรจะเอาเราก็ค่อยๆหลอยไปค่อยๆหลอยไปทีละแบบทีละตัวสองตัวเรารวมการ์ดไปก่อนเลยดีกว่าแล้วก็ใช้ก๊อกซีเนียเนี่ยตีหมู่แบบใบ skill ไปแล้วกันอ่าแล้วก็ตามด้วยเอเลน Love Blossom ไปอันนี้ยังไม่เปิด buff เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแรงไหมนะครับ ไปก่อนเลยใบไปก่อนเลย skill โจมตีไม่ได้แล้วก็ตีไปเอเลนนะครับโป้ง ไม่ตายเนี่ยเพราะว่าเอเลนมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะนะแต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill โจมตีได้นะนอกจากว่าป่าจะรวมเกต ulti เนาะก็เออมา ป่าก็ใช้ได้แก่คูเอลซันนั่นแหละ แต่หมุนติ้วติ้วไปเออแล้วก็หมุนติ้วติ้วต่อมันได้เท่านั้นจริงๆ <laughs> มันได้เท่านั้นจริงๆว่ะเดียเน่นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเปิด buff เลยแล้วกันนะแล้วก็ก๊อกซีเนียตีไปที่เดียเน่ซึ่งตอนนี้ผมว่า skill ของเอเลน Love Blossom เนี่ยแรงแล้วนะแต่ว่าใช้คิงตีไปก็ได้นะอ่ะใช้คิงตีไปก่อนแล้วกัน นะครับผมเดี๋ยวก่อนนะกดผิด skill <laughs> ต้องเป็น skill นี้แล้วก็ตามด้วยคิงอ่ามา Power Beast เพิ่มความสามารถด้านโจมตีไปก่อนไง แล้วก็ตีไปเถาวัลย์กระซวกเถาวัลย์กระซวกไปหนึ่งทีเลือดไหลแล้วก็ตามด้วยรางวัลวาเลนไทน์ของคิงโป้ง เรียบร้อย ค่อยๆเก็บไปทีละตัวสองตัวทีมเนี่ยแรงอะแรงจัดเลยอะเห็นไหม คือแรงจัด <laughs> มาเออถึกด้วย ป่าตีไม่เข้าแล้วมันจบแล้วอนาคินตีป่าไหมโชว์หน่อยโชว์ความเท่ของนายหน่อยก๊อกซีเนีย นายคือราชาไง ไปหอกวิญญาณวัดเคียสรูปแบบที่หนึ่งวัดเคียสไปเลยแล้วก็เอาอะไรก็ได้ตีไปผมคิดว่าจบแล้วล่ะนะ ไปครับผมว่าตายแล้วล่ะไปเราใช้หอกวิญญาณวัดเคียส
はは。霊装バスキアス第一形態バスキアス。はあ。
นี่ดูด้วยดูความเท่เออเรียบร้อย เรียบร้อยตุยเย่นะครับแล้วก็ตีไปนี่ตีไปใบด้วยตีไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาคิงปิดฉากดีกว่า นะก็ จี จี นะครับในตาแรกนะก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะครับทีมนี้อะนะ ก๊อกซีเนียก็เป็นตัว sup นะครับ damage ก็เป็นไอ้คิงซึ่งไอ้คิงเนี่ยสองใบเนี่ยจาก passive เนี่ยมันแรงทั้งหมดนะเพราะตีตัวติด debuff แรงทั้งหมดนะครับต่อให้เอเลนตายก็มีก๊อกซีเนียแปะ debuff ช่วยได้ นะครับแต่ถ้ามีเอเลนก็จะดีกว่าถ้าอยู่ในทีมตอนนี้ก็คือจะเพิ่มโจมตี
彼のためなら。
มาเอเลนปิดหน่อยน้องสวยๆเออปิดฉากสวยๆ นอน นะครับเรียกหนูว่าไททัน <laughs> คนละเรื่อง
役に立てたかしら。
นี่เป็นไงอย่างจะงาม มันหญิงงาม เจอกับทีมราชาปีศาจแน่นอนอาวุธโผล่แล้ว <laughs> อาวุธโผล่
Hello, motherfucker.
นี่ไงเมลิโอดุสกับราชาปีศาจเลยเนี่ยโอเคอีกฝ่ายกินเป็นพลังต่อสู้สัตว์ด้วยเอาเรื่องกินเป็นพลังต่อสู้เนี่ยเราก็ประเดิมด้วยก๊อกซี่ก่อนเลยแล้วกันเป็นการแบบติดเลือดไหลไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วก็ตามด้วยพี่คิง พี่คิงก็แบบไปทักทายเมลิโอดัสหน่อยได้ข่าวว่าเมลิโอดัสเนี่ยมันเป็นของจริงไงก็คือต้องทักทายพี่เขาหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยเอเลนนะ ตีไปครับ นี่ไง ทักทายไปก่อนเลือดไหลไปเลยแล้วก็รางวัลวาเลนไทน์สื่อติดพิษด้วยโป้ง <laughs> พลังขึ้นเตาไงแล้ว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้คิงแบบใช้พลังขึ้นเต่านะ <laughs> ดูทำมือ มาอีกฝ่ายตอนนี้เมลิโอดัสเขาตายไปแล้วนะเหลือราชาเทพอสูรนะราชาเทพอสูรแบบคือลือหน้าเออแต่ ผมลืมไปว่ามันมันใบบัญญัติแล้วนี่หว่า <laughs> ผมก็กลัวโดน debuff บัญญัติตัวเองโดนใบจากราชาไปแล้วเนาะ ก็หมูคุณต้องโดมาหนึ่งที มาเลยมืดมิดเติบเติบโอ้โหค่อยๆตีหมูตีหมูมา นี่คือแบบค่อยๆตีหมูยับยับเลยอีกฝ่ายโอ้เซโร่มาด้วยอีกฝ่ายเซโร่มาด้วย เอาเรื่องเอาเรื่องมาเฮ้ยตอนนี้เราเก็บราชาปีศาจได้นะแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> เก็บเอสลาซ่าก่อนดีกว่าแต่ว่าผมคิดว่าผมเก็บราชาปีศาจได้นะจาก skill สอง ผมอยากจะวัดกับราชาปีศาจมากๆตอนนี้เดี๋ยวน้องๆบอกพี่มารีวิวคิงอีกอะ เนี่ยก็แบบอยากให้รู้ความถึกมันเป็นยังไงทีมเนี่ยอ่าก็ตีไปก่อนเลยไงก็ตีที่เอตลอซ่าแล้วก็ตุยเรียบร้อยนะกับพลังขึ้นเต่าสถานฝาก็โป้ง <laughs> เรียบร้อยเหลือให้เหลือไอ้ราชาปีศาจตัวเดียวในสนามให้มันแบบยืนเหงาๆไปว่าไงปากกระลงกลมกิ้งของพี่ มาครับผมเหลือราชาปีศาจตัวเดียว มาเลย จะไหวเปล่าราชาปีศาจเดี๋ยวเจอความถึกของทีมผมทีมผมมันระดับพระการโอ้โหเดี๋ยวเขารวมการ์ดตึงจัดอีกฝ่ายลงการ์ดตึงจัดเลยในมือ ตีเดี่ยวเดคชันบอลมาที่ตัวของคิงเนี่ยคิงก็ไม่น่าจะรอดไม่น่าไม่น่ารอดแล้วล่ะก็ say goodbye ไอ้คิงเรียบร้อย มามันถึงเวลาแล้วทุกคน <laughs> มันถึงเวลาวัด damage <laughs> อันนี้คืออย่าอย่าทำตามนะครับใครที่ปิดได้ก็คือปิดไปเลยนะแต่นี่ผมแบบเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูไงว่าความถึกเป็นยังไง ไม่น่าจะตายปะไอราชาปีศาจขั้นนี้มันมันตึงขนาดไหนอะขั้นสามอะ ผมไม่ตายมั้งก็ตีไป โดน ulti แน่นอนเลย <laughs> ก็จานหมีก็อยากโดน ulti อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
彼のためなら。
แล้วก็ Love Blossom เนี่ยเป็นไง ขนาดไหนก็หนึ่งแสนหกหมื่นไงล่ะไม่ตายมาดูกันว่าทีมเราจะถึกขนาดไหน ulti มาเลยราชาปีศาจ นะพ่อคุณพ่อมา ulti ว่าไง <laughs> เกือบตาย
ไอ้เหี้ยแค่
เฮ้ยแต่ไม่ตายไม่ตายเป็นไง ulti ไม่ตายทุกคน ของจริงถึกปะถึกเรียบร้อยจีจีนะครับเอเลนเรียกหนูว่าเอเลนตีไป ulti ของน้อง ตีหมู่ด้วยแต่ผมคิดว่าคงเก็บได้อยู่ตีหมู่แต่ก็แรงใช้ได้ไปครับผมเทมเปสโต
終わりにしましょう。テンペストフォール
เทมเปสโตถือ เรียบร้อย เรียบร้อยนะเทมเปสโตถืออ่ะ
ス。役に立てたかしら。
จีจีนะครับ ทีมถึกนะผมว่ามันเป็นทีมที่ถึกมากอะคือเมื่อกี้ราชาเทพอสูรแบบ ใครก็โทรมา <laughs> แป๊บนะ มาต่อ มาต่อไปต่อขอเจอดัตได้ไหมขอเจอดัตเจอดัตโอ้โหนี่มันทีม
Hello.
นี่มันทีม จะมาเล่นลักไก่อย่างนั้นเหรอคือนายจะมาเล่นลักไก่ใช่ไหมได้เลยเพื่อนลักไก่แน่นอนผมบอกให้นะนายโดนลักไก่แน่นอนอะไป <laughs> บัฟไปเลยจะใช้เมลิโอดุสอย่างนั้นนะหรอ ไปครับผมนี่
เฮ้ย
โอ้หลบหลีก <laughs> yes ปิว หายไปเลยหายไปเลยเมลิโอดูส เรียบร้อยเหลือราชาปีศาจตัวเดียวตอนเนี้ย มา มากระลองกงกิ้มดุกดิกพี่มาแล้ว แต่ว่าการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็พอพอได้อะพอได้อะมา เอออุ้ยเปิดถอนด้วยอีกฝ่ายเปิดถอนด้วยเออ เอาวะตีมาที่เอเลนว่ะก็คือแบบ กะจะเล่นแค่นี้ใช่ไหมเพื่อนได้ดีได้ดีอย่างนี้ได้เลย ไปครับ เราจะใช้ตัวของคิงเนี่ย แบบขำๆไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วก็ก๊อกซี่เดฟทรอนตีหมู่ไปก็ได้นะหรือว่าเอเลนเอาเอเลนแล้วกันไม่อยากจะประมาทเท่าไหร่นะแล้วก็ตามด้วยคิงผมกิ้งดุกดิกไปเลยจังหวะเนี้ย นี่ <laughs> รักไก่ทีมรักไก่มากๆฝ่ายนี้เลิฟบอสซัม นี่ล่ะขั้นสองเรียบร้อย <laughs> รักไก่มากๆโอ้ เอลพิวเอลพิว จีจีเอลพิวเหรอ ไม่ไม่ได้นะผมจะมาเอลพงเอลพิวกับพี่ มาตาที่สี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอทีมไหนนะตาที่สี่ตานี้ก็อ้าวเป็นทีมเผ่าไม่ระบุ คือเผ่าไม่ระบุนี่โอ้โหสมัยหนุ่มๆนะเนี่ย ไม่ได้เจอนานนานแบบนานจัดเผ่าไม่ระบุนะซึ่งเราก็จะไปไหนๆมันก็ทอนเราแล้วเราก็จะจัดให้เขาหน่อยนะให้เขาเขาอยากทอนมากๆไงให้เขาได้ทอน Forward Breeze เพิ่มโจมตีมาแล้วก็ตีไปครับอันเบโดอย่างนั้นน่ะหรอเลือดไหลไป รางวัลวาเลนไทน์ไปรางวัลวาเลนไทน์ <laughs> ก็อยากทอนไง ก็นายอยากทอนเราก็ก็ให้ทอน <laughs> มา แต่ว่าเราค่อนข้างแพ้เทียอยู่นะเพราะเทียเป็นสีแดงไงเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะโดนเทียแรงขนาดไหนนะครับ เม็ดซุยโอ้โหก็แรงนะเนี่ยก็ก็แรง ก็แรงใช้ได้น้องเฮลก็ตีมาที่คิงยังไงฮะ แล้วผมว่าเทียน่าจะย้ำมาที่คิงนะโอเค ตายปะ ตายไหมคิงตายไหมคิง ยังก่อนยังก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งทิ้งหน้าที่ไปครับเราก็ใช้ก๊อกซี่นะครับตีไปเลยนะแล้วก็ใช้คิงเนี่ยผมว่าผมจะย้ำนะจะย้ำไปที่ตัวของเทีย แล้วก็มากระลองกลมกิ้งดุกดิกไป เถาวันกระชากแรงใช้ได้วาเลนไทน์ วาเลนไทน์นี้เพื่อเธอไงเรียบร้อยสามแสนกว่านี่ขนาดแพ้สีเลย ไปครับผมมากระลองกลมกิ้งดุกดิก ดุกดิกดุกดิก เพิ่มโอ้โหแต่ว่าเฮลเขาก็ดอดเลือดแรงใช้ได้อยู่อ่ะอีกฝ่ายมีคืนชีพด้วยตัวของเฮลนะ ขี้ไข่มาหนึ่งที เออโอ้โหโอ้โห ไม่เข้าหรอกหน้าไม่เข้าหรอกหน้านานาชีเต็มมือละสิโอ้โหแต่ว่าลบการ์ดไปนะถ้าเขาจะคืนชีพได้อย่างนี้เนี่ยผมว่าผมจะใช้เอเลนเนี่ยตีไป ดีไหมอ่ะเอเลนแล้วกันแล้วก็ก๊อกซี่เนี่ย จิ้มไปหน่อยแล้วก็ตามด้วยเอเลน หรือคิงอ่ะคิงก็ได้มา Forward Breeze เพิ่มโจมตีมาแล้วก็ใช้ก๊อกซี่จิ้มคืนชีพดิทวันกระซวกกระซวกเนี่ยคืนชีพมาเลยแล้วก็กลมกิ้งปิดฉากหน่อยเรียบร้อยนะครับตาที่สี่นะเจอกับทีมเผ่าไม่ระบุนะสมัยตำยานทีมนี้
羽が生えてる。
มาตาสุดท้ายในวันนี้แล้วกันนะ เจอกับทีมเอทาราซ่าอีกนะ มาเลยเอทาราสู้เออเจอกับคุณพ่อนะฮะมาเราก็เลยเริ่มก่อนนะ เจอกับคุณพ่ออย่างนี้เนี่ยเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับเราจะเก็บการ์ดกลมกิ้งเนี่ยไว้ใช้ในช่วง phase ที่สองตอนที่อีกฝ่ายมันจะมีสามตัวแล้ว ตอน phase แรกเนี่ยเราก็พยายามใช้พวกก๊อกซี่เนี่ยพวกคิงเนี่ยไปก่อนเนาะมา buff ไปแล้วก็ก๊อกซี่ไปแล้วก็ใช้คิง buff ไปก่อนเลย forward breeze แล้วก็ตีไปที่เมลิโอดัสเลยแล้วกันต้องงั้นแหละไปครับผมรางวัลวาเลนไทน์ ตีโอ้โห ไม่ critical นะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ยังมีเลือดไหลกับพิษอยู่คือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยรอด turn นี้ไปได้เนี่ยมันจะเก่งมากนะแต่น่าจะไม่รอดแล้วล่ะผมว่าพิษก็แรงใช้ได้อะก็เอสคาร์ลซ่าก็เออตีมาที่คิงเลยนะตีเดี่ยวนะ แล้วก็ยังไงต่อครับผมซ้ำมาที่คิงเลยเซโร่มาคิดว่ามันจะเข้าหรอมืดมิดตึบๆอ่ะมา <laughs> วูบ วูบเลยเลือดไหลโคตรแรง เมื่อกี้แล้ว <laughs> ไหลตายเมเลียวดัสไหลตายนะครับไป แล้วก็รวมการเล่นก๊อกซี่แล้วกันเอา ulti มาหน่อยเด้ก๊อกซีเนียโตรูปแบบที่เก้าเดทรอนนี่ล่ะใบ skill โจมตีใช้ไม่ได้ด้วยแต่ว่าราชาปีศาจก็ยังมี skill โจมตี โอ้โหการ์ดเยอะนะด้วยในมือ มาโกคุดงโดนะครับตีมาเลยโอ้โหตีแรงนะตีแรงนะหนุ่มนะ ตีได้คิงต่อเลยนะครับโอ้โหโอ้โหคิงตุยตุยเย่คิงตุยเย่ แต่ก๊อกซี่น่าจะไม่ตายนะเพราะว่ามันก็ถึกกว่าคิงอะมา โอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้คือกดเกี้ยวกดเกี้ยว อย่าพึ่งจอผมมีอีกใบหนึ่งแต่ว่ายังยังยังก่อนยากหน่อยยากหน่อย นะยากหน่อยไป ซึ่งเราใช้เอเลนเนี่ยมันทับกันไหมสองใบนี้น่าจะทับกันแหละ ไปครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ก๊อกซี่เนี่ยตีไปเลยแล้วก็ตามด้วยเอเลนนะปิดฉากหน่อยปิดฉากราชาเทพอสูร Flower Bliss แล้วก็ไปเลยไง วัสเคียสรูปแบบที่หนึ่งฮ่าฮ่าแปดแสนกว่า แบบแรงๆแล้วก็ไปป่าใช่ไหมเลิฟบอสซัมขั้นสามด้วยดูดูขั้นสามด้วย ขั้นสามป่าอึ่งไหมล่ะ มาเลย ulti ของเอเลนมาแล้วด้วย ulti หมู่นะครับป่าก็ป่าตีมาที่ก๊อกซี่นะครับเขารู้แล้วว่า damage ผมแรงจริง มาแรงผมมันก็แรงอะแต่มันก็ถึกอะ ยากยากยากอย่ามาตีผมมันยากยาก ไปครับปิดฉากหน่อยดีกว่าไหม ก็ปิดฉากหน่อยแล้วกันเนาะด้วยน้องเอเลนนะคิดว่าจบนะ ตีหมู่ด้วยแต่เราแม่งพูดไงแล้วก็เทมเปสโต
終わりにしましょう。
ไปครับตีหมู่แรงเทมเปสโตฟอร์ส นี่แล้วก็เลบอสซัมเรียบร้อยเนี่ย จีจีตาสุดท้าย
Wait a minute.
เออ ตายท่ายืนด้วย
少しは楽に立てたかしら。
โคตรเท่ จีจี โอเคผมเนี่ยวันนี้เป็นไงกันบ้างนะกับกีตาก็จำไม่ได้ก็ไม่นับเอานะสรุปแล้วนะครับตัวของก๊อกซี่ตัวนี้เนี่ยที่เป็น แอล อาร์ ล่าสุดจากทางเจ็ดบาปเนี่ยผมก็คิดว่าตัวมันเนี่ยเหมาะกับทีมเผ่าพูดคือเล่นกับทีมที่มี damage อะไม่ว่าจะเป็นคิงเป็นคิงร่างร่างหล่อนะ <laughs> มีคิงร่างหล่อคิงตัวใหม่หรือว่าคิงเจลลี่เนี่ยผมว่าถ้าเล่นกับเผ่าพูดเนี่ยมันจะเก่งมากทุกคนเนี่ยแต่ตัวมันไม่ใช่ damage นะย้ำอีกทีนะเดี๋ยวมีคอมเมนต์บอกพี่พี่เล่นพี่มารีวิวคิงหรือเปล่า แบบผมนี่อยากจะจับคอมาตบเกียนนี่บอกมันเป็นตัว sup ไอ้น้องเลยอ่ะคือคือมันจะมาเป็น damage หลักมันก็ไม่ได้แต่ตัวมันเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยมีความถึกทำให้ทีมเนี้ยมีความถึกมากๆเลยนะครับจะเห็นจากหลายๆตาที่อีกฝ่ายเนี่ยตีไม่ค่อยเข้าเพราะว่าทีมมันถึกอ่ะแล้วก็ ง่ายๆเลยคือดูตาที่สองที่ผมเจอกับราชาปีศาจที่ ulti มันแบบเบิ่มๆอ่ะผมว่า ulti น่าจะใช้ได้อยู่นะครับความแรงของราชาปีศาจก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า ulti มันเบิ่มแน่นอนแต่ก็ยังตีไม่ตายคือตีไม่ตายสามตัวด้วยนะเห็นไหมว่าทีมเราอ่ะมันจะมีความถึกด้วยนะครับพอมีคนตายเนี่ยทีมเราก็จะเริ่มตีแรงแล้วนะจาก passive ของก๊อกซี่เนี่ยนะผมก็เลยบอกไงว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัว sup เป็นตัว sup จาก passive จาก skill หนึ่งที่เอามาแปะก่อนที่คิงมันจะต่อยหรือว่าโจมตีเนี่ยมันก็จะแรงเข้าไปอีกนะเพราะว่า dot เลือดไงแล้วก็คือถ้าปล่อยจบ turn อย่างตาของเมโลดัสเนี่ยเป็นไงฮะ วูบหายไปเลย <laughs> dot เลือดแรงโคตรนะโอเคนะครับเพราะว่าเลือดไหลเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วไง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะของ damage นะครับแรงมากอยู่แล้ว คะแนนที่ผมจะให้ LR Gloxinia เนี่ยผมจะให้ตัวของ พี่เขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบละกันนะสำหรับ LR ตัวนี้นะครับผมอาจจะเล่นกับทีมที่จำกัดหรือว่าทีมที่เล่นกับ debuff นิดนึง แต่ถ้าใครอยากไปเล่นกับทีมอื่นก็ได้นะเพราะว่าเอา passive ความถึกไง passive ความถึกเนี่ยมันเล่นได้กับทุกเผ่าอยู่แล้วทุกทีมอยู่แล้วนะครับความถึกแล้วก็พอตายก็จะโจมตีแรงเนี่ยมันเล่นได้กับทุกเผ่าอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะใช้การ debuff ลด stack ไม่ได้เพราะว่าต้องเล่นกับพวก debuff อื่นๆนะครับ ประมาณเฮ้ยอย่าบังดิโห เฮ้ยอย่าบังพี่ดิ <laughs> ไปไกลๆเลย ส่วนสามคะแนนที่ผมหายไปเนี่ยก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันจำกัดเผ่าไปนิดนึงแต่ตัวมันก็เก่งอยู่นะเป็นตัวที่เก่งใช้ได้อยู่ก็เก่งกว่าเดิมอะแต่มันก็ไม่ได้เก่งหรือว่าบทบาทมันก็ไม่ได้เด่นเท่ากับป๋าเขียวเอสคานอร์ที่มันแบบเป็น full solo ได้หรือว่าเป็นดัตลอสเวน LR หรือไม่ก็เป็นมาร์กาเร็ตผมว่าไอ้สามสี่ตัวเอลิซาเบธเนี่ย ยังมองว่าบทบาทมันดีกว่านะครับในหลายๆทีมแล้วก็อาจจะเก่งกว่า นะโอเคใครที่ชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม